สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Productive นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการในวันพฤหัสและเปิดครึ่งวันนะคะสำหรับวันศุกร์ทำให้วอลุ่มการซื้อขายในค่อนข้างเบาบาง ทั้งนี้ปัจจัยสนับสนุนเนี่ยมาจาก Fed minutes ที่บ่งชี้การชะลอตัวของน้ำหนักดอกเบี้ยทำให้ Terminal Rate ลดลงจาก 5.08% มาที่ 5.02% ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะนักลงทุนมีการขายทำกำไรและกลับเข้าลงทุนในกลุ่ม Defensive แล้วก็ Cyclical มากขึ้นนะคะหลังจากที่ตัวเลขการระบาดในจีนเนี่ยพุ่งสูงขึ้นท่ามกลางเศรษฐกิจสหรัฐที่ประเมินว่าจะมีการขยายตัวค่ะล่าสุดยอดขายในวัน Black Friday นะคะและต่อเนื่องในวันจันทร์นี้คือ Cyber Monday เนี่ยมีแนวโน้มจะขยายตัวเพิ่มขึ้นท่ามกลางราคาสินค้าที่มีการปรับตัวสูงขึ้นกว่า 20% จากเงินเฟ้อโดยปัจจัยที่ทำให้สินค้าเนี่ยมีการขายได้มากขึ้นก็คือการปรับลดราคาลงค่อนข้างมากนะคะทำให้เกิดดีมาในการซื้อที่มากขึ้นโดยเฉพาะการขายทางออนไลน์ทั้งนี้ผู้ประกอบการไม่ได้ต้องการกำไรที่มากนะคะแต่ต้องการการระบายสต็อกสินค้าจึงมีการปรับตัวลดลงของราคาค่อนข้างมากค่ะ หุ้นกลุ่มค้าปลีกค่ะปีนี้ปรับตัวลดลงมากว่า 30% ในขณะที่ S&P 500 เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมา 15% จากการฟื้นตัวขึ้นในเดือนตุลาคมในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะดาวโจนส์บวกไป 2.39% S&P 500 บวกไป 2.02% และ NASDAQ บวกไป 0.73% ค่ะจากการชะลอตัวน้ำหนักของดอกเบี้ยในสหรัฐค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ย 75.8% ยังคงเชื่อว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 50 basis point ในเดือนธันวาคมค่ะ ค่าเงินดอลลาร์มีการกลับมาแข็งค่าในวันศุกร์เล็กน้อยนะคะจากการที่เงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงแรงนะคะหลังจากมีการปรับลด RRR ท่ามกลางการระบาดที่พุ่งขึ้นค่ะ การอ่อนค่าของดอลลาร์ค่ะเป็นไปในทิศทางเดียวกับ bond yield สหรัฐที่ปรับตัวลดลงทั้ง 10 year แล้วก็ 2 year นะคะซึ่ง spread 2/10 ปี10 ปีเนี่ยยังคง invert ที่ระดับลบ 0.74 ในทิศทางเดียวกับ spread 3 เดือนทับ10 ปีที่ปรับตัวลดลง 0.73% ค่ะทำให้ real yield ค่ะปรับตัวลดลงมาที่ 1.36% ก็เลยส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะคะปรับตัวขึ้นเหนือ 1,750 เหรียญปัจจุบันยืนที่ประมาณ 1,755 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนประเด็นราคาน้ำมันค่ะยังคงต้องรับแรงกดดันจากการกำหนดราคาเพดานนะคะหรือการ price cap นั่นเองนะคะของทาง G7 แล้วก็ Eurozone นะคะแม้ว่าจะยังไม่ได้มีข้อตกลงที่ชัดเจนและการประชุมยังคงต่อเนื่องในวันนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยแรงกดดันยังมาจากคาดการณ์ demand ที่ชะลอตัวลงหลังจากจีนเนี่ยมีผู้ติดเชื้อแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นสำหรับผู้เสียชีวิตค่ะ WTI อยู่ที่ระดับ 76 เหรียญ Brent อยู่ประมาณ 83 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะตลาดเนี่ยเฝ้ารอ OPEC ประชุมนะคะในวันที่ 4 December นี้เพื่อดูปริมาณ supply ในขณะที่ Price Cap ของยุโรปเนี่ยจะเริ่มใช้ในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ค่ะทั้งนี้เนี่ยมีการสำรวจหากราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 10 เหรียญประเทศใดจะได้ประโยชน์แล้วก็ประเทศใดจะเสียประโยชน์นะคะโดยข้อสรุปเนี่ยทางตะวันออกกลางค่ะจะได้ประโยชน์สูงสุดในขณะที่เอเชียโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยจะเป็นผู้ที่เป็นผู้ซื้อน้ำมันนะคะจะเสียประโยชน์ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบแคบโดยในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทั้งยุโรปอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 0.9 ถึง 1% ค่ะจากแนวโน้มชะลอตัวดอกเบี้ยของสหรัฐรวมถึงผลประกอบการที่ออกมาดีกว่าคาดค่ะ ท่ามกลางความกังวลเรื่องของ energy crisis ที่ของทางยุโรปเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากที่อากาศไม่ได้หนาวมากแล้วก็มีการกักตุนสต็อกพลังงานไว้จำนวนมากค่ะนอกจากนี้ในเยอรมันยังมีการเปิดเผยตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ที่ออกมาขยายตัวดีกว่าคาดการณ์และ ECB ค่ะมีแนวโน้มจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียง 50 basis point ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ สำหรับอังกฤษค่ะอาจจะเผชิญกับราคาบ้านที่ปรับตัวลดลงนะคะโดยในอดีตที่ผ่านมากว่า100 ปีนะคะจากสถิติเนี่ยบ่งชี้ว่าตลาดบ้านเนี่ยอาจจะ crash ได้นะคะหากมีการเร่งตัวเหนือ 5% ค่ะทั้งนี้ปัจจัยกดดันก็มาจากการเร่งตัวของดอกเบี้ยของ BOE นะคะทำให้ mortgage rate เนี่ยเร่งตัวขึ้นประกอบกับวิกฤตของค่าครองชีพหลังรัฐบาลเนี่ยประกาศขึ้นภาษีทำให้แนวโน้มราคาบ้านในอังกฤษเนี่ยปรับตัวลดลง ไม่อาจจะน้อยกว่าไม่น้อยกว่า 10% ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะปรับตัวผสมผสานในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวลดลงหลังจากที่เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้น 3.6% ค่ะกดดันการขยายตัวของเศรษฐกิจในปีหลังจากนี้นะคะจนถึงปี 2023 ค่ะถ้ามีการเร่งตัวของเงินเฟ้อของญี่ปุ่นค่ะจะทำให้การใช้จ่ายภาคครัวเรือนเนี่ยมีการชะลอตัวลงประกอบกับแนวโน้มการจะเกิด recession ของอเมริกาค่ะทำให้ export จากญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะลดลงด้วยก็เลยอาจจะทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะต้องใช้มาตรการ fiscal stimulus หรือภาคการคลังนะคะเพื่อพยุงเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามค่ะการใช้นโยบายการคลังเนี่ยเพื่อกระตุ้นอาจจะไม่ได้มากนักเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ ultra easy policy อยู่นั่นเองนะคะหรือที่เรารู้กันจากกันในว่า yield curve control ในการแทรกแซงค่าเงินเยนนะคะทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มไม่พอใจกับรัฐบาลปัจจุบันมากนะคะ ส่วนตลาดหุ้นจีนค่ะปรับตัวผสมผสานนะคะ A50 ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่รัฐบาลจีนประกาศลด RRR 25 basis point นะคะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับธนาคารในการปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น โดยการลด RRR ค่ะมาที่อยู่ที่ระดับ 11.25% ทำให้มีเม็ดเงินประมาณจะ530 ล้านหยวนเนี่ยเข้าระบบนะคะเพื่อเป็น cash buffer นะคะให้กับธนาคารหลังจากที่มีการใช้มาตรการ Zero COVID ที่ยังคงอยู่ค่ะแล้วก็มาตรการนี้นะคะ Zero COVID เนี่ยเป็นปัจจัยกดดันทำให้เศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีแนวโน้มชะลอตัวลงล่าสุดค่ะมีการประท้วงจากมาตรการนี้ด้วยนะคะหลังเกิดเพลิงไหม้แล้วทำให้เกิดผู้เสียชีวิตค่ะ การประกาศลด RRR เป็นครั้งที่ 2 ของปีนี้ค่ะเป็นผลมาจากการชะลอตัวของภาคอสังหาที่รับแรงกดดันมากที่สุดโดยหดตัวไปกว่า 23.2% ตามมาด้วยการอุปโภคบริโภคในจีนที่ชะลอตัวลงค่ะซึ่งหากมีการ exit นะคะจะทำให้2กลุ่มนี้ก็คือ real estate กับ wholesale retail เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งจากตัวเลขเราจะพบว่าหากมีการเปิดประเทศในกลุ่ม rental and leasing นะคะจะมีการขยายตัวมากถึง 9.8% ตามมาด้วย transportation ที่ 6.4% ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า number of air flights ในจีนเนี่ยถือว่าต่ำสุดตั้งแต่ปี 2018 โดยการโดยสารทางรถไฟนะคะยังคงขยายตัวแต่ว่าอยู่ในอัตราที่ชะลอตัวลงค่ะ ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงเล็กน้อยในสัปดาห์นี้นะคะจะมีการประชุมกนง.นะคะซึ่งตลาดคาดว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point หรือ 25 ตังค์นั่นเองนะคะทำให้ดอกเบี้ยนโยบายไทยเนี่ยจะมายืนที่ 1.25% ค่ะ S&P Global Rating ค่ะประกาศคงอันดับความน่าเชื่อถือของไทยนะคะไว้ที่ระดับ Triple B บวกค่ะจากการมีเสถียรภาพในเรื่องของเศรษฐกิจและการเงินของไทยค่ะโดยมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นไทยซึ่งประเมินว่าจะมีการฟื้นตัวจากการท่องเที่ยวการเดินหน้าพัฒนาตัวของ Eastern Economic Corridor นะคะเพื่อเพิ่มการแข่งขันทางเศรษฐกิจไทยรวมถึงภาคการเงินที่ยังคงมีเสถียรภาพหลังจากที่การขาดดุลงบประมาณเนี่ยลดลงแล้วก็แนวโน้มภาระหนี้เนี่ยอาจจะชะลอตัวลงได้ในอีก3ปีข้างหน้าค่ะนอกจากนี้ทุนสำรองที่ยังคงอยู่ในระดับสูงเป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าเป็นเครื่องสะท้อนสภาพเศรษฐกิจไทยได้ดีค่ะซึ่งอาจจะตรงข้ามกับที่การออกมาเตือนของผู้ว่าการแบงก์ชาติเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะปัจจัยความเสี่ยงจากถ้อยแถลงของผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยยังคงจะต้องติดตามต่อไปค่ะ ไฮไลท์ที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้ค่ะจะเป็นในวันพุธพฤหัสและก็ศุกร์นะคะที่จะมีการประกาศตัวเลข PMI ของจีนนะคะรวมถึง Core CPI ของยุโรปและ GDP ไตรมาส 3 ของสหรัฐค่ะซึ่งคาดว่าอาจจะขยายตัวมาที่ระดับ 2.8% จาก 2.6% ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเลข PCE ค่ะซึ่งเป็นตัวเลขสำคัญที่บ่งชี้เรื่องของดอกเบี้ยนะคะและตลาดเนี่ยประเมินว่าจะมีการชะลอตัวลงมาที่ 5% จาก 5.1% โดยในวันศุกร์ค่ะจะมีการประกาศการจ้างงานนอกภาคการเกษตรรวมถึงอัตราการว่างงานของสหรัฐด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเรายังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของ Finance แล้วก็ Healthcare นะคะซึ่งประเด็นบวกหลักๆก็มาจากเศรษฐกิจที่ยังคงฟื้นตัวได้ดีค่ะรวมถึงกลุ่ม Growth นะคะที่ได้ประโยชน์จากการผ่อนคลายเรื่องของน้ำหนักดอกเบี้ยค่ะโดยอาจจะรอจังหวะการประกาศตัวเลข PCE ก่อนนะคะเพื่อเป็นการย้ำว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มชะลอตัวลงค่ะ ส่วนตลาดตราสารหนี้ค่ะก็มีความน่าสนใจสูงนะคะจาก bond yield ที่มีการปรับตัวลดลงค่ะโดยเฉพาะก็บอนด์ของอเมริกานะคะ ส่วน commodity ค่ะราคาทองคำก็น่าสนใจเข้าลงทุนนะคะหลังจากที่ real yield เนี่ยมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงตาม 10 year bond yield นั่นเองค่ะในขณะที่เงินเฟ้อ peak ไปแล้วทำให้กลุ่มพลังงานนะคะ อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะณช่วงปัจจุบันนะคะแต่หากราคาน้ำมันเนี่ยมีการแตะที่ระดับ70เหรียญต่อบาร์เรลนะคะก็สามารถเข้าลงทุนได้เพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ